เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกส
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะพิเศษมาก ๆ เลยยินมากับรถเข้าใหม่และไมล์น้อยมาก ๆ ค่ะ กับ TOYOTA จี อาร์ แปดสิบหก คันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียน สองพันยี่สิบสี่ แตะถนนมาเพียงแค่ หมื่น กับอีก สี่พัน โลเท่านั้น น้อง ๆ ป้ายแดงเลยนะคะ ที่สำคัญราคาประหยัดกว่าออกใหม่ป้ายแดง หกแสนกว่าบาทเลยค่ะ วันนี้เราเสนอขายเพียงแค่ สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับออปชันคันนี้เป็นฝาแฝดเดียวกันเลยค่ะกับตัว บี อาร์ แซด นะคะ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันที่กระจังหน้าค่ะ เพราะว่าคันนี้ค่ะมันจะได้เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ สวยดูดีมากๆเลย ไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ มี Daytime Running Light ให้ครบเลยนะคะ แล้วสีของเขาแดงฉ่ำขนาดนี้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กเท่มากๆเลย เป็นลายเดียวกันกับ บี อาร์ แซด ขนาด สิบแปด นิ้วสำหรับภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ ความสปอร์ตภายในดำได้ตะเข็บแดงรอบคันเลยนะคะ รวมไปถึงแผงประตูด้านข้างด้วยค่ะ เบาะของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นเบาะหนัง Alcantara สลับกับหนังแท้เดินด้ายตะเข็บแดงแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเลยสติกเกอร์ลูกค้าเดิมเนี่ยเขายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ทั้งเบาะคนนั่งด้านข้างนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยค่ะเรียกได้ว่านั่งขับอย่างเดียวเลยนะคะพวงมาลัย multifunction มาให้ค่ะแบบ สามก้านเป็นตัว Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ ขับมันขับสนุกแน่นอน มีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของจอเรือนไมล์ค่ะ เป็นจอแบบ Full Digital เลย สามารถดูฟังก์ชันการขับขี่เนี่ยได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ หน้าจอกลางขนาด เจ็ด นิ้ว เป็นระบบทัชสกรีนค่ะ และก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้แบบง่ายๆเลยนะคะ แอร์ของเขาก็เป็นแอร์แบบออโต้ เกียร์ หก สปีดด้วยนะคะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ด้วยกันถึง สาม โหมดเลยค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Snow โหมดสปอร์ต แล้วก็โหมด Track นะคะ โหมด Track นี่ก็คือเอาไว้แข่งในสนามรถได้เลยนะคะเรียกได้ว่าขับมันขับสนุกเร้าใจอย่างแน่นอน หลังติดเบาะไม่มีขยับไปไหนแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบตัว จี อาร์ แปดสิบหก นะคะ คันนี้แนะนำเลยเพราะหนูจะบอกว่าสภาพโดยรวมคือใหม่มากๆ ใหม่แบบน้องๆ ป้ายแดงเลยคุณลูกค้า แวะเข้ามาดูรถหนูก่อนก็ได้นะคะ ค่อยไปดูป้ายแดง เพราะว่าคันนี้สภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยค่ะสำหรับออปชันด้านหลังพร้อมกับชุดแต่ง จี อาร์ Sport รอบคันเลย ด้านหลังเนี่ยเขาจะได้เป็นท่อคู่แบบนี้เลย เปิดเข้ามาด้านในเก็บสัมภาระได้นิดหน่อยค่ะ แต่เขาก็จะมีพวกยางอะไหล่อันนี้มาให้นะคะ book key ทุกอย่างมีครบเลยค่ะคันนี้รถไม่มีตำหนิเลยแม้แต่นิดเดียว รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไมล์สภาพแบบ perfect เลยค่ะสำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินบ็อกเซอร์ สี่ สูบ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรแรงม้าสูงถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า ท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ เป็นรถออกศูนย์ TOYOTA แท้ๆเลยค่ะ เพราะว่ามีwarranty ศูนย์ TOYOTA สาม ปี หนึ่งแสน กิโล หมดเดือน สาม ปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แป สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์ at เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์